เสาร์นี้ไม่เหงาอีกต่อไป หลังจากหยุดเพื่อหลบโปรแกรมทีมชาติ บอลลีกกลับมาแล้ว คู่แรกประเดิมความเดือดกับศึกศักดิ์ศรีที่คั่วกันมาอย่างมันในยุคนี้ คู่ปรับแห่งยุคซิตี้พบลิเวอร์พูลตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วันเสาร์ไม่เหงาแล้ว บิ๊กแมตช์หัวค่ำซิตี้บวกกับลิเวอร์พูลเกมนี้เริ่มหัวค่ำบ้านเราเตรียมเครื่องดื่มเย็นๆและขนมขบเคี้ยวไว้ให้พร้อมมันแน่นอนเพราะเกมนี้ไม่มีใครอยากแพ้บอลเริ่มทุ่มครึ่งเดิมพันของเกมนี้คือหัวตารางลิเวอร์พูลจะหักด่านซิตี้ได้หรือไม่อืมไม่เอานะสเปอร์ตกมาแล้วเรารู้แล้วไม่กลับไปอีกแล้วพอสเปอร์ก็เหมือนกรุงเทพนั่นแหละหนาวแค่แป๊บเดียวกลับไปที่แมตช์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างมาซิตี้มีผู้เล่นบาดเจ็บช่วงโปรแกรมทีมชาติเพียบนับกันได้ แปดถึงเก้า ตัวตัวหลักๆจะหายทันหรือเปล่าไม่แน่ใจแฟนบอลเริ่มแซวไปว่าเอาอีกแล้วมาเหลี่ยมนี้อีกแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยมีข่าวว่าหายทันแน่พร้อมลงถล่มสกอร์แต่ที่แน่ๆ เค ดี บี หายไม่ทันแน่นอนเช่นเดียวกันกับจอห์นสโตนข้ามมาฝั่งลิเวอร์พูลครับตอนนี้ลิเวอร์พูลรั้งที่สองตามเรือใบสีฟ้าหนึ่งคะแนนเหล่าผู้เล่นกำลังคะนองศึกแต่เจองานยากๆแน่พอลิเวอร์พูลปล่อยตัวผู้เล่นหลักไปทีมชาติหลายคนอาจจะมีลาบ้างแต่ไม่มีเจ็บกลับมาครบสมบูรณ์ทุกคนนูนเยสได้โชว์งานคมๆเหมือนกับตัดด้วยเลเซอร์ให้กับอุรุกวัยเรียกความมั่นใจได้อื้อส่วนอาริซงดีอาร์สแม็กอลิสเตอร์อาจจะเพลียหน่อยเพราะต้องนั่งเครื่องข้ามทวีปกันกลับมาเล่นเกมรับลิเวอร์พูลกำลังมั่นใจเวอร์จิลฟันไดกลับมาสู่ร่างทองยังไม่มีใครเลี้ยงผ่านได้น่าสนใจมากว่าเจเรมี่โดกูจะทำให้ฟันไดเงิบได้ไหมในเกมนี้อย่างไรก็ตามครับตั้งแต่คล็อปถูกแต่งตั้งคุมทีมในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า ซิตี้กับลิเวอร์พูลดวลกันไป ยี่สิบสาม นัดคล็อปเก็บชัยชนะมาได้รวม สิบ นัดและ ห้า นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะมากกว่ามาที่ประเด็นน่าสนใจครับนั่นคือเรื่องตุลาการสนามกรรมการวันนี้นามว่าคริสคาวาน่าคุยกันมากมายว่าเอ๊ะเหมาะสมจริงๆเหรอ ก็ลือๆกันนะครับว่าจารย์ท่านนี้เนี่ยเป็นคนแมนเชสเตอร์บ้านอยู่แถวๆสนามเอติฮัดคุณพ่อเป็นแฟนตัวยงแมนซิตี้มีคนในครอบครัวเนี่ยถือตั๋วปีของแมนซิตี้เลยไม่ให้ฟาวโรดี้ตอนทำแฮนด์บอลขุดกันลึกแบบนี้แสดงว่าหรือในเกมนี้อาจจะมีกลิ่นทำแม่งทำแม่งอีกแล้วแต่พอกาง stat ดูพบว่าถ้าแกเป่าเกมที่ลิเวอร์พูลเตะลิเวอร์พูลชนะเยอะมาก สิบห้า นัดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ สิบสาม แพ้ สอง ในซีซั่นนี้เนี่ยแกลงตัดสินแล้วสองลิเวอร์พูลชนะทั้งสองเกมนะและเป่าเกมให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้ว แปด ครั้งซิตี้ชนะ ห้า เสมอ สอง และแพ้ หนึ่งอืมอันนี้อิงจากที่แชร์กันนะครับตัวเลขเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนซึ่งประเด็นนี้เนี่ยน่าสนใจอืมน่าสนใจก็ต้องไปดูในเกมคาดการรูปเกมเกจิอาจารย์รวมถึงแฟนบอลชี้ว่าน่าจะแลกกันมันตั้งแต่ต้นเกมก็ขุมกำลังใกล้เคียงกันไม่มียอมกันแน่เพราะเกมนี้มีผลต่อความมั่นใจในทีมสูงมากอยู่ที่ว่าใครจะเพียงพล้ำกันก่อนใครจะฉวยโอกาสได้ดีกว่ากันแต่บางกระแสก็มองว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะหน่วงๆหน่อยจะจบลงที่แบ่งแต้มซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเพื่อนนอนมีรอยยิ้มแน่นอนครับแต่พอชั่งน้ำหนักดูเล่นๆซิตี้เล่นในบ้านแบบนี้ด้วยตัวผู้เล่นแบบนี้หากซิตี้นำก่อนก็ น่าจะยาวๆไป เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ว่ายังไงครับ เกมนี้เม้นมา ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ